ช่อง 7 HD ร่วมกับบริษัท Kantana Group บริษัทกันตนาโมชั่นพิกเจอร์ส ไฮลักซ์รีโว เสนอศึกเจ้านักกิน กินแข่งแบ่งสุข สนับสนุนโดยไฮลักซ์รีโว ศึกเจ้านักกินตอนที่แล้ว Dream Team แฝดโป้งปั้นจากประเทศไทยปะทะคัตโกะและอาโกะนักกินจุแฝดสาวจากประเทศญี่ปุ่น ในโจทย์ทาโกยากิและเกี๊ยวซ่า ซึ่งเป็นฝั่ง Dream Team ที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับแฝดสาวทั้งสองโจทย์ครับ ในสัปดาห์นี้ส่งท้ายด้วยเทปพิเศษกับเบื้องหลังการฝึกซ้อมของโป้งปั้นก่อนปะทะกับนักกินจากประเทศญี่ปุ่น พร้อมรวบรวมเรื่องราวประทับใจและเคลียร์ใจอุ่นเครื่องก่อนศึกเจ้านักกินซีซั่น2ที่จะมาถึงนี้ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการศึกเจ้านักกินกินแข่งแบ่งสุขครับ เทปนี้เป็นเทปพิเศษนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขันผ่านๆมา เพราะผ่านๆมาเนี่ยผมถือว่าเป็นการอุ่นเครื่องสำหรับการแข่งขันศึกเจ้านักกินอย่างเต็มรูปแบบอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะหาเจ้านักกินคนต่อไปในซีซั่นที่ 2 นั่นเองครับ
กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันกินจุเต็มรูปแบบที่จะทำให้คุณหิวไม่หยุดกับการเฟ้นหาเจ้านักกินคนที่ 2 ของประเทศไทย และเป็นผู้ครอบครองรางวัลรวมมูลค่า 1 ล้านบาทในรายการศึกเจ้านักกินซีซั่น 2
และคนที่จะมาพูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะครับผมก็เป็นใครไปไม่ได้เลยฮะ นั่นก็คือ Dream Team ของผมนั่นเอง สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กายสวัสดีครับ
ในเรื่องของสัปดาห์ที่ผ่านมา แฝดไทยแข่งกับแฝดญี่ปุ่น อันนี้เป็นยังไงบ้าง
แพ้ฮะแต่ก็ได้ประสบการณ์ที่ดีเลยฮะ
ปั้นเนี่ยกินไปได้ทั้งหมด 152 ชิ้น ส่วนอาโกะเนี่ยกินไปได้ทั้งหมด 176 ชิ้น พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเรายังต้องพัฒนาขึ้นไปอีกครับ เพราะว่าจริง ๆ ตอนแข่งมันก็มีแบบทั้งความแบบประหม่าตื่นเต้นทำให้เราแบบรู้สึกไม่100%แต่คือถึง100%ก็ไม่รู้ว่าจะชนะเขาได้เปล่าอยู่ดีอย่างเงี้ยครับ
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ถึงจุดนั้นที่ระดับนานาชาติระดับ professional แล้วอ่ะ
ครับ
แล้วตัวของโป้งเองเนี่ยคือโป้งกินไปได้ 123 ชิ้น น้อยกว่าคุณคัตโกะเนี่ยนิดเดียว 135 ชิ้น อันนี้ล่ะทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
เขาเก่งฮะแต่ว่ารู้สึกว่าเราเองอ่ะก็สามารถที่จะเก่งกว่าเขาได้ฮะแต่เราต้องฝึกต่อไปฮะรอบต่อไปถ้าเจอกันอีกต้องชนะให้ได้
คือมันมีไฟลุกขึ้นมาในตัวเราแล้วถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเพื่อนๆล่ะเราเห็นเพื่อนของเราแข่งผมเชื่อว่าเราก็ต้องวิเคราะห์แหละว่าถ้าเป็นเรา
ครับ
เราจะแพ้หรือเราจะชนะ
จริงๆผมคิดว่าผมก็น่าจะแพ้
น่าจะแพ้เหมือนกัน
ใช่ครับ
แล้วคุณเอกล่ะครับ
ก็ได้เห็นน้องๆแข่งแล้วนี่มันรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ได้เห็นเลยว่าเมื่อเทียบกับเขากับน้องๆหรือกับผมก็ตามมันก็ได้รู้ตัวเองว่าเป็นอย่างไรแต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากมีประสบการณ์ได้ทดลองแข่งดูบ้างครับ
วนกลับมาถามโป้ง โป้งคิดว่า อย่างที่เพื่อนๆบอกเราซ้อมเราได้เยอะอย่างนั้นอย่างนี้เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ทำไมเราถึงคิดว่าเราแพ้
คัตโกะครับเขาเก่งด้วยแล้วก็ตอนไปฝึกที่ร้านนะฮะกินได้เยอะกว่านี้เพราะว่าที่นู่นมันเหมือนกับทำมาร้อนๆพอมาถึงนี่ มันมีความเย็นแล้วเราก็ประมาทกับคนญี่ปุ่นด้วยฮะก็เลยแพ้
เราปั้นล่ะคือเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ไม่เคยเห็นเราแพ้ อะไรเยอะขนาดนี้มาก่อน
หลายๆอย่างครับคือแบบเราเก่งตั้งแต่แรกทำให้เราแบบช้าตั้งแต่แรกแบบตอนซ้อมเงี้ย10 นาทีแรกผมกินไปแบบ น่าจะ100 ชิ้นได้แล้วนะใช่ไหมอันเนี้ย10 นาทีแรกกินไปได้แค่60แต่ก็อาจจะเป็นที่ตัวอาหารแล้วก็ความประมาทด้วยครับ
แต่ตะกี้หลายๆคนพูดถึงเรื่องของการซ้อมจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยได้มีการไปฝึกซ้อมกันจริงๆได้เยอะด้วยเยอะกว่าตอนที่แข่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าโป้งเขาซ้อมได้เยอะกว่าตอนที่เขาแข่งจริงหรือไม่ครับ
เอาล่ะครับเราไปชมโป้งปั้นเดินทางไปฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวแข่งขันกับนักกินจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งทั้งคู่จะไปที่ร้านทาโกยากิและเกี๊ยวซ่าที่ใช้แข่งขันจริงๆครับ
งั้นเดี๋ยวขอใช้บริการผู้ช่วยส่วนตัวก่อนให้เขาจองร้านให้ ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับรบกวนจองร้านกินดาโคให้หน่อยได้ไหมครับ
และร้านที่โป้งมาซ้อมกินทาโกยากิก็คือร้านกินดาโกะสาขาเอสพลานาดรัชดานั่นเองครับ การซ้อมครั้งนี้โป้งใช้วิธีการกินโดยใช้ไม้จิ้มแล้วเอาเข้าปากแทบไม่เคี้ยวเลยเพื่อความรวดเร็วครับ และโป้งก็ใช้เวลากิน10 ลูกหมดภายในเวลา36 วินาทีเองครับ ผ่านไปครึ่งทาง ตอนนี้โป้งกินไปได้ 98 ลูกแล้ว และยังคงทำเวลาได้ดีอีกด้วย พอเข้าสู่ 10 นาทีสุดท้าย ดูเหมือนว่า speed การกินของโป้งนั้นจะตกลงอย่างเห็นได้ชัดครับ อาจเป็นเพราะทาโกยากิที่ปล่อยทิ้งไว้นาน เนื้อปลาหมึกก็จะยิ่งเหนียว จึงเป็นความยากที่ต้องใช้เวลาเคี้ยวนานพอสมควร หมดเวลา 30 นาที โป้งก็กินไปได้ 130 ลูกครับ
ตอนที่คุณซ้อมเนี่ย30 นาที 130 ชิ้น แต่เวลาแข่งจริงๆ 123 ชิ้น โดยปกติแล้วเนี่ยต้องน้อยกว่าหรือมันต้องเยอะกว่าตอนซ้อม
ถ้าปกติแข่งจริงๆอะครับส่วนใหญ่มันจะได้เยอะกว่าตอนซ้อมนะครับเพราะว่ามันเหมือนมีกล้องมีคนเชียร์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารอบนี้อาจจะเป็นเพราะกดดันด้วยที่ต้องเจอกับคนญี่ปุ่นแล้วตอนแรกเรานำเขาใช่ไหมฮะแล้วพอแป๊บนึงเห็นเขาเร่งแล้วตามทันมันยิ่งเหมือนกับเรายิ่งเสียจังหวะของเราด้วยฮะ
คือตอนที่คุณซ้อมเนี่ย คุณไม่ได้แข่งกับใคร
ครับ
คุณแข่งกับตัวเองและแข่งกับเวลา
ครับ
แต่พอของจริงปุ๊บใจข้างหนึ่งมันก็คือแข่งกับอีกคนหนึ่งอยู่มันทำให้เราเสียจังหวะของเรา
ใช่ฮะรู้สึกว่าแข่งครั้งนี้เหมือนกับสมาธิเราไปอยู่ที่เขาเยอะกว่าอยู่กับของตัวเองอะฮะเราควรจะมีสมาธิอยู่กับของของเรามากกว่า
นี่คือจุดที่เราพลาด
ครับผม
ผมว่านะฮะไอ้จุดที่พลาดตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของอะไรรู้ไหม ประสบการณ์
ครับ
ชั่วโมงบิน
มีส่วนเยอะเลยฮะ
ถ้าอย่างนั้นผมถามอย่างนี้ตะกี้คุณวิเคราะห์คุณแล้ววิเคราะห์ญี่ปุ่นดีกว่าคุณคิดว่า เขากำลังคิดอะไรอยู่
เขาก็อยู่กับตัวเองเขาคุมจังหวะของเขาได้ฮะตอนที่เราเร่งขึ้นมาตอนแรกที่นำอย่างเงี้ยเขาก็กินจังหวะของเขาตอนหลังเขาก็กินจังหวะของเขาคือเหมือนเขามีสมาธิกว่าเราเยอะเลยฮะ
สูญเสียความเป็นตัวเอง
เหมือนเขามีสมาธิอยู่กับตัวเองมากกว่าอะไรด้วย
ใช่ รู้สึกว่ากัดปุ๊บกลืนกัดปุ๊บกลืนกัดปุ๊บกลืน
ที่เราคุยกันคือเหมือนไม่ได้เคี้ยว
ใช่เหมือนไม่ได้เคี้ยวเลยครับซึ่งมันผิดวิสัยของโป้งมาก
นี่นะฮะคือจุดเล็กๆน้อยๆที่สำคัญมากๆเลยนะสำหรับการแข่งกิน การฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านกับการแข่งจริง มันแตกต่างกันมาก ๆ เลยนะครับ เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย แล้วนี่แหละคือจุดที่จะทำให้เราแพ้หรือเราชนะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับไอ้การแข่งกินจุเนี่ยเราได้วิเคราะห์โป้งเรียบร้อยแล้ว ขนาดเขามีประสบการณ์มา1 ปีเขายังพลาดได้เลย ตอนนี้พักสักครู่หนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาวิเคราะห์ปั้นกันบ้างครับ
ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับการฝึกซ้อมกินเกี๊ยวซ่าของปั้นว่าจะกินได้เดือดขนาดไหน ห้ามพลาด